เดี๋ยวสวัสดีครับ สวัสดีก่อน สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
แมคโดนัลด์
แมคโดนัลด์เพราะว่าอะไรเราถึงมาอยู่นี่
เพราะว่าจะมากิน
เพราะว่ามากินเพราะเราหิวใช่ไหม แล้วโพกินอะไรมาดู
กินเฟรนช์ฟราย
เอามาให้เพื่อนๆดูว่ากินอะไร
เฟรนช์ฟราย
เป็นปลายจิ้มอะไร
จิ้มซอส
จิ้มซอสแล้วก็มีอะไรอีกนะ
ไอติม
ไอติมไอติมรสอะไร
โอริโอ
โรริโอ นี่ไปดูพี่จินะครับ นี่ พี่จิกินอะไรครับ พูดไม่ได้
อะไรก็ไม่รู้
พูดไม่ได้เพราะว่าเผ็ดใช่ไหม
ก็ไก่ไง
กินอะไรนะพี่จิกินอะไรนะ ไก่ พี่จิไม่รู้ว่ากินไก่อีก
แล้วพี่จิ๊บก็กินพายด้วย
อ๋อพี่จิไม่รู้ว่ากินพายขึ้นมานั่งให้ดี
กินพายแล้วเรืออยู่ไหนเรือ
นี่ครับนี่ครับแม่ใจดีพามาเลี้ยงครับ พอลูกหิวยามดึก ก็ต้องพาลูกออกมาเพราะลูกไม่ได้ออกนอกบ้านมากี่วันแล้ว
พายอะไร พายแปลว่าเรือใช่ไหมที่แม่บอก
<laughs> พี่จิอร่อยไหม มันรสชาติเป็นไงเผ็ด
ยุง
นี่ครับอุ้ยแม่จะตบลูกหรือตบยุง
ก็แพ้ตกไปปากได้ไหม
อุ้ยขอโทษครับ นี่ครับ วันนี้มีพี่อังมาด้วยนะพี่อังอ่ะพี่อังกินอะไรบอกดิ มานั่ง
แกะเถอะมาแกะกินเถอะ
<laughs> เฮ้ยน่าเกลียดแค่ขี้มูกต่อหน้ากล้อง นี่ครับ นี่ กิน กินให้อร่อยที่สุดให้เพื่อนๆเห็นแล้วแบบอยากกินเลย เอาแบบอร่อยสุดๆโอ้ รสชาติเป็นไงอร่อย อร่อยไหมโห อร่อย
ไม่ใช่อะไรที่ฟัน
ชีสเหรอ ขนาดนั้นเลย
ที่ฟัน
ชีส
สับปะรดหรือเปล่าสั่งสับปะรด
โอเคค่ะที่ตอนนี้เราอยู่ที่แมคโดนัลด์ ที่แมคโดนัลด์ซอยรัชดา17นะคะ นี่จ้า
แขนเสื้อ
นี่ครับพี่จิกินพายชีส โอเค bye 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 เพื่อนๆก่อนเร็ว bye ยิ้มหวานให้เพื่อนด้วย โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
รู้สึกต้องสิ
พี่จิ กินอะไร
กินไข่
กินพาย
เทลงมาสิลูกเทลงมาสิ เดี๋ยวก็ตกค่ะดูนะเชื่อนะไม่ได้กิน
อันนี้อันที่เท่าไหร่แล้ว
อันที่สองแล้วครับ
สองหรือสามเมื่อกี้สองไปแล้วไม่หรอ
ลูกจะเดินนะ
ไหนมาดูสิรสชาติเป็นไง บอกแฟนคลับดิ
อร่อยมาก
อร่อยมาก อันนี้คือรสชาติอะไรครับ รสชาติอะไร
แฮม
แฮมอะไร
แฮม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 
แฮมชีสไหนมากินให้เพื่อนๆดู
มาทางโน้นแม่ไม่ได้เขียนคิ้ว
ไหน กินแบบอร่อยที่สุดให้เพื่อนๆแบบว่าอยากกินมากเลย แต่
ร้อน มันร้อนไหม
<laughs> อร่อยที่ส
โอุ้โหไม่อร่อยเลย
ด
โอ้โหอร่อยมากเลย
อร่อยมาก <laughs>
ไม่ใช่ไอ้ที่ยืดน้ำลาย ไม่ใช่ชีส
อร่อยมากเลย
บอกรสชาติซิรสชาติเป็นไง รสชาติหวานมันเค็ม
ไม่รู้
หางเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแมนส่ง
แต่มันอร่อย
ฮะ
อร่อยมาก
อร่อยรู้แต่ว่าอร่อย เอางี้
ใครยืนตรงนู้นอย่ามาข้างหลังนี้
คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่
โอ้ อร่อยมากเลย
ห้าก็พอ
กลับบ้านแล้ว
คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่
ไปเอาเองไม่ได้ห้าก็พอ
10 ก็พอมากกลับบ้าน
10 ก็พอโอเค <laughs> ต้องทำมืออย่างนี้เลยใช่ไหม
ไหน
นะ เดี๋ยวถ่ายพี่จิก่อน โอเคพี่จิ bye bye อร่อยสุดยอด ไปแล้ว